บรรดาผู้นำกลุ่มเชื่อมจิตนั้น อยู่ในช่วงระหว่างที่เข้าเคราะห์ขนาดหนัก มีผลปะทะเกิดขึ้น เดือนตุลาคมจะมีผลต่อเจ้าชะตาในตัวของคุณแม่อย่างมากมาย พอถึงปี 2568 ก็จะมีผลกระทบกับผู้เป็นพ่อ ก่อให้เกิดปัญหาความแตกแยกพลัดพราก
หลังครอบครัวเชื่อมจิตและทนายความส่วนตัวไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สน.ทองหล่อในคดีหมิ่นประมาทหนุ่มกรรชัย ซึ่งพิธีกรคนดังได้เดินทางไปติดตามความคืบหน้าของคดีที่ตัวเองเป็นเจ้าทุกข์ รวมถึงสื่อทุกสำนักและประชาชนที่ติดตามประเด็นนี้ ต่างเข้าร่วมสังเกตการเป็นจำนวนมาก ซึ่งต่อมาแม่น้องไนซ์ได้แถลงข่าวที่กองปราบช่วงหนึ่งบอกว่า แม่ขอให้ความรู้นิดนึง สิ่งที่เกิดขึ้น แค่มีคนคนหนึ่งมาแจ้งความมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตหรือร้ายแรงอะไรที่จะต้องทำเหมือนเราเป็นอาชญากร ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ เราแค่มารับทราบข้อกล่าวหา แล้วมาดูว่าตรงนั้นตรงไหนจะปฏิเสธไหมเท่านั้นเอง เป็นแค่คดีหมิ่นประมาท แม้ครอบครัวเชื่อมจิตจะเดินทางกลับสุราษฎร์ธานีกันไปหมดแล้ว แต่ก็ต้องยอมรับว่าช่วงที่อยู่กรุงเทพเพียงไม่กี่วัน กลับมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นจนเป็น Talk of the Town โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่สน.ทองหล่อที่กระทรวงพม.หรือกองปราบก็ตามและยังไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะมีข้อสรุปอย่างไร ล่าสุดซินแสเข่งได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์ของกลุ่มเชื่อมจิต โดยบอกว่าบรรดาผู้นำกลุ่มเชื่อมจิตอยู่ในช่วงที่เข้าเคราะห์ขนาดหนัก มีผลปะทะเกิดขึ้น ก่อให้เกิดคดีความตั้งแต่ปี 2566 ถึง 2567 อย่างที่เคยบอกไว้ ว่าถ้าหากถอยหลังสักก้าวหนึ่งโอกาสที่จะกลับคืนมาสู่สภาพเดิมได้ และมีโอกาสที่จะเดินหน้าต่อ แต่ถ้าหากไม่ยุ่งเกี่ยวในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ว่าเป็นบุตรของพระพุทธเจ้า อาจจะเป็นบุตรของพญานาคก็อาจจะทำได้ อาจจะเป็นบุตรของเจ้าแม่กวนอิมก็อาจจะทำได้ แต่ถ้าบอกว่าเป็นบุตรพระพุทธเจ้ามาเกิดนั้น คนไทยรับไม่ได้แน่นอน ซึ่งเรื่องนี้ไม่โทษเด็ก
สวัสดีครับซินแสเข่งครับ จะพูดถึงสถานการณ์ของกลุ่มเชื่อมจิต ซึ่งบรรดาผู้นำกลุ่มเชื่อมจิตนั้น อยู่ในช่วงระหว่างที่เข้าเคราะห์ขนาดหนัก มีผลปะทะเกิดขึ้น ก่อให้เกิดเบียดเบียน ก่อให้เกิดคดีความ ตั้งแต่ปี 2566 มาแล้วนะครับ มาจนถึงปี 2567 อย่างที่ผมเคยพูดไว้บอกว่า ถ้าถอยหลังสักก้าวหนึ่ง โอกาสที่จะกลับคืนมาสู่สภาพเดิมได้ และมีโอกาสที่จะเดินหน้าต่อ แต่ถ้าหากว่าไม่ยุ่งเกี่ยวในเรื่องของการที่โฆษณาประชาสัมพันธ์ว่าเป็นบุตรของพระพุทธเจ้า อาจจะเป็นบุตรของพญานาคก็อาจจะทำได้ อาจจะเป็นบุตรของเจ้าแม่กวนอิมก็อาจจะทำได้ แต่ถ้าบอกว่าเป็นบุตรของพระพุทธเจ้ามาเกิดนั้น คนไทยรับไม่ได้อย่างแน่นอนครับ เรื่องนี้เราไม่ได้โทษในตัวเด็กนะครับ เพราะว่าตัวเด็กนั้นเป็นเสมือนผ้าขาวบริสุทธิ์ เด็กเติบโตขึ้นมา ถ้าพ่อแม่ใส่อะไรให้เข้าไป เขารับสิ่งนั้นไป เขาก็จะปฏิบัติในสิ่งนั้น ก็อยู่ที่พ่อแม่ แต่มาถึงช่วงปีนี้เนี่ย เมื่อมีผลปะทะเกิดขึ้นในดวงชะตา ก็ทำให้มีเรื่องมีราวเกิดขึ้น ก่อให้เกิดคดีความ
ทั้งนี้ซินแสเข่งยังบอกอีกว่าเดือนที่ตนเองวิเคราะห์ไว้บอกว่าจะมีเหตุรุนแรงมากขึ้นก็คือเดือนตุลาคม เดือนตุลาคมจะมีผลต่อเจ้าชะตาในตัวของคุณแม่อย่างมาก พอถึงปี 2568 ก็มีผลกระทบกับผู้เป็นพ่อ ก่อให้เกิดความแตกแยกพลัดพรากหย่าร้าง เพราะฉะนั้นมรสุมในปี 2567 และปี 2568 นั้นเกิดขึ้นแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นคดีความไม่ว่าจะเป็นปัญหาความแตกแยก ซึ่งซินแสเข่งเคยพูดตั้งแต่ต้นแล้ว ว่าถ้าถอยหลังสักก้าวแล้วไม่พูดถึงเรื่องพระพุทธเจ้า จะสอนธรรมะ จะเปิดสถานที่ปฏิบัติธรรม ก็ไม่มีใครหวงห้าม
เดือนที่ผมวิเคราะห์ไว้บอกว่า จะมีเหตุที่รุนแรงมากขึ้น ก็คือเดือนตุลาคม เดือนตุลาคมจะมีผลต่อเจ้าชะตาในตัวของคุณแม่อย่างมากมาย พอถึงปี 2568 ก็จะมีผลกระทบกับผู้เป็นพ่อ ก่อให้เกิดปัญหาความแตกแยกพลัดพรากหย่าร้างเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมรสุมในปี 2567 และปี 2568 นั้น เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นคดีความ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของความแตกแยกที่จะเกิดขึ้น ผมเคยพูดตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ บอกว่าถ้าถอยหลังสักก้าวหนึ่ง แล้วก็ไม่เอ่ยถึงในเรื่องของพระพุทธเจ้า เราจะสอนธรรมะ จะเปิดสถานที่ปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้มีใครหวงห้าม และจะเรียกค่าใช้จ่ายในเรื่องของกิจกรรมการจัด ก็ยังสามารถทำได้ แต่พอไปบอกว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้า มันก็จะทำให้เป็นอุปสรรคแล้วครับ และเป็นสิ่งที่ไม่บังควรอย่างยิ่ง เพราะว่าประเทศไทยยึดหลักที่สำคัญที่สุดก็คือ ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ